เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณมรรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะรวมทั้งคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านค่ะวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ยี่สิบเก้า สิงหาคมกับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ไล่ปฏิทินการเมืองของคสช.กันดีกว่า
เริ่มเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ
เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของเดือน
สิงหาคม
แต่พิตะอีกทีเดียว ปฏิทินก็จะข้ามไปที่เดือนกันยา
ใช่แล้ว
วันจันทร์เป็นวันที่หนึ่ง
ถูกค่ะหนึ่งกันยายนนะคะ
โอเค ปฏิทินการเมืองของคสช.เราจะแบ่งเป็นสามเป็นสามเป็นสามระยะด้วยกันนะฮะ
อ่าเป็นสามช็อตสามระยะค่ะ
ระยะที่หนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่ง
อืม อ่าสัปดาห์
ก็คือสัปดาห์หน้า
สัปดาห์แรกของกันยายนใช่ไหมคะ
ก็คงจะทูลเกล้าโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีประยุทธ์หนึ่งกันเสร็จสรรพเรียบร้อย
โผเริ่มออกมาเยอะขึ้นชัดเจนขึ้นมากขึ้น
จะทูลเกล้ากันวันนี้หรือทูลเกล้าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือหรือรอไปทูลเกล้าวันจันทร์อย่างไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าในเชิงของปฏิทินการเมืองของคสช.สัปดาห์ที่หนึ่งกันยายนกันยายนสัปดาห์ที่หนึ่ง
ค่ะ
จะเป็นห่วงเวลาของการทูลเกล้าและโปรดเกล้าครม.ประยุทธ์หนึ่ง
ค่ะ
ประกอบด้วยใครไม่ใช่นัยยะนัยยะก็คือสำเร็จหรือล้มเหลว
ผลงาน
คสช.คุณต้องรับ
ค่ะผลงานที่ออกมาสุดท้าย
พลเอกประยุทธ์ คุณก็ต้องรับ
ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ
ถูกต้อง ดังนั้นเขาจะตั้งใครเขาจะไม่ตั้งใคร รายชื่อเหล่านั้นจะโดนใจไม่โดนใจแล้วอย่างไร
อืม
เขาก็ต้องรับผิดชอบ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นให้อำนาจพลเอกประยุทธ์เต็มที่ค่ะ
กำลังจะบอกว่าอย่าไปตื่นเต้นกับโผครม.มากมาย
อืม อ่ะ
แล้วอย่างไร
เราต้องตื่นเต้นกับอะไร
อ่ะกันยายนนะสัปดาห์ที่หนึ่ง
กันยายนสัปดาห์แรกตั้งครม.
ทูลเกล้าโปรดเกล้าครม.ประยุทธ์หนึ่ง
อืม
สัปดาห์ที่สองอาจเก็บตกต่อเนื่องถึงสัปดาห์ที่สามของเดือนกันยายนจะเป็นห่วงเวลาของการตั้งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงและผบ.ทุกเหล่าทัพ
อ้าวเกษียณไงกันยายนนี้ก็ต้องตั้งก่อนหนึ่งตุลาคม
ประมาณนั้นนะฮะคงขยับกันเยอะ
ค่ะ ก็ต้องมีครม.ก่อนมีครม.ก่อนถึงจะแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการได้พลเอกประยุทธ์บอกไว้แบบนั้น
ขยับกันเยอะ สัปดาห์ที่หนึ่ง
ค่ะ
มีครม.
อืม
สัปดาห์ที่สองที่สามตั้งย้ายข้าราชการระดับสูงผบ.ทุกเหล่าทัพให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ค่ะ
สัปดาห์ที่สี่เอาละครับเดี๋ยวบนจอเดี๋ยวบนจอทีวีจะมีจะมีชาร์ตประกอบนะครับ
ทำอะไร
สัปดาห์ที่สี่ของกันยายนจะเป็นห้วงเวลาของการปรับโครงสร้างคสช.
อืม ปรับโครงสร้างคสช.
ปรับโครงสร้างคสช.
อ่าคืออะไร
คสช. นะฮะจะมีการปรับโครงสร้างหลังการตั้งครม.หลังการตั้งย้ายผบ.เหล่าทัพ
ค่ะ
โครงสร้างใหม่จะล้อจะอนุวัตตามสาระในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
อ่าค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งบัญญัติไว้ว่า โครงสร้างคสช.นั้นให้เบ่งได้ ถึงจำนวนสิบห้าคน
อ่ามาแล้ว
แต่โครงสร้างใหม่เนี่ยจะประกอบด้วยสิบสี่คนด้วยกัน
อ่า
อ่ะทีนี้คุณแมวสาว
ขึ้นจอแล้วขึ้นจอแล้วเห็นกันแล้วนะคะทุกท่านทางคุณผู้ชมจะเห็นนะคะบนหน้าจอขึ้นแล้วนะคะ
ฮะ
โผโครงสร้างคสช.ที่จะมีการปรับใหม่ทั้งหมด
สิบสี่คน
สิบสี่ตำแหน่ง
รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเขาให้ได้ไม่เกินสิบห้า
ค่ะ
แต่ในเบื้องต้นเขาจะ
ตั้งไว้สิบสี่
ตั้งสิบสี่ประกอบด้วย
ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
สอง
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์
เกษียณ
อืม
สาม
พลเอกประจินจันตอง
สี่
พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสาย
ห้า
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
หก
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
เจ็ด
เจ็ดพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
อืมแปด
พลเอกฉัตรชัยสาริกลยะ
หยุดไว้แค่นี้ก่อน
อ่าแปดตำแหน่งนี่คือตัวบุคคล
หยุดไว้แค่นี้ก่อน หยุดไว้แค่นี้ก่อนในแปดคนนี้นั้นนะครับก็เป็นคนเดิมๆและ
ค่ะ
กว่าครึ่งนั้นเกษียณพอดี
อืม
กว่าครึ่งเกษียณพอดีแต่ก็ยังอยู่ในคสช.ได้
ยังอยู่ในคสช.
แต่เมื่อเกษียณกันไปแล้วนะครับขาลอย
ได้ อ่า
ศัพท์ทหารเขาเรียกว่าขาลอย
อ่า
อำนาจสั่งการ
จะไปอยู่คนใหม่ละ
กำลังพลในแต่ละเหล่าทัพ มันไม่เต็มไม้เต็มมือ
ใช่มันต้องคนที่ขึ้นสู่ตำแหน่ง
จะเทียบเคียงอำนาจของคสช.จะอย่างไรก็ไม่เต็มไม้เต็มมือ
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นจึงต้องมีการเสริมโครงสร้างของคสช.ให้เป็นองค์อำนาจ ที่เบ็ดเสร็จ
อืม
เหมือนเดิมเท่าเดิมไม่น้อยกว่าเดิมนั่นก็คือจะต้องเติมเติมใครเข้ามาฮะ
ตำแหน่งผบสสคนใหม่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบทอคนใหม่ที่เกษียณท่านประจินนะคะผบทรนะคะก็เกษียณแล้วก็ผบตรคนใหม่นะคะ สี่ตำแหน่งแล้วก็มาเสริมอีกสองใช่ไหมคะมีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์กับอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นสิบสี่ตำแหน่งค่ะ
เขาเรียกกันว่าสภาอะไรนะเทียบได้กับคณะแบบปูลิตบูโรอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อ๋อ
ของ จีนแผ่นดินใหญ่
อืมค่ะ
มีรัฐบาลแล้วก็จะมีอะไรที่ซ้อนทับรัฐบาลพูดกันง่ายๆอย่างเข้าใจง่ายๆนะ
อืม
โครงสร้างอำนาจ ทางการเมืองของประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่องถึง ห้าสิบแปด จะลากถึง ห้าสิบเก้า ด้วยหรือไม่โปรดรอสักครู่นะฮะโครงสร้างอำนาจไม่ได้เปลี่ยนไป
อืม
องค์อำนาจที่แท้จริงเนี่ยจะอยู่ที่ กลุ่มบุคคลที่เรียกว่าคสช.
ค่ะ
แต่ว่าในมือไม้ในการบริหารราชการแผ่นดินนั้นก็จะเป็นครม.
ครม ครมบริหารประเทศแล้วก็มีคสช.อยู่ด้วย
คสช.จะเป็นองค์อำนาจสูงสุด
ค่ะ
มือไม้ของคสช.ในการบริหารราชการแผ่นดินก็คือครม.
ค่ะ
มือไม้ของคสช.ในเรื่องของการเคลื่อนงานทางด้านนิติบัญญัติ
มีสนช
ก็คือสนช.
ใช่เรามีสนช
สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ใช่แล้วค่ะ
ขณะเดียวกันมือไม้ของคสช.ในการจะไปทำเรื่องของการวางรถแมพจัดทำรถแมพพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศ
ของประเทศสิบเอ็ดด้าน สิบเอ็ดด้านมี
ก็กำลังจะมี
สปช
กำลังจะมี
ใช่สภาปฏิรูปแห่งชาติที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการสรรหากันอยู่นะคะ
โอเค ล้อคู่ขนานไปกันกับการมีสปช.สภาปฏิรูปก็จะมีการมติการยกร่างรัฐธรรมนูญ
อ่าหนึ่งปีจากนี้เราจะมีคณะต่างๆใช่ค่ะ
นี่คือภาพใหญ่ๆ นี่คือ เพื่อให้องค์อำนาจนี้ ที่ว่านี้นั้นมันยังเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แบบนอกเหนือจากคสช.เดิมๆที่ยังอยู่ในคสช.ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลเอกธนศักดิ์พลเอกประจินพลเอกณรงค์พลเอกอดุล ดังนี้เป็นต้นนะฮะมันจำเป็นมันจำเป็นที่ยังจะต้องเสริมเสริมด้วย
เกษียณแล้วก็ยังอยู่
อำนาจใหม่ในแต่ละเหล่าทัพอย่างเช่น
ก็ผบเหล่าทัพแหละ
พลเอกอุดมเดชศรีธบุตรนั้นก็เป็นคนเดิมอยู่
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้กำลังจะเป็นผบทบอ่ะก็ก็ก็เป็นองค์อำนาจเบ็ดเสร็จสูงสุดของสีเขียวอ่ะว่ากันไป
อืม
ดังนั้นมันจึงต้องเสริมผบสูงสุดผบทอผบทรผบตรคนใหม่
ทรทอ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะมีพลเรือนแทรกเข้าไปสอดแทรกเข้าไปสองคนอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์อาจารย์มีชัยซุ่มซ่อนอยู่ตั้งนานเที่ยวนี้จะได้เปิดหน้าเปิดตาได้เห็นเห็นกันนะนะฮะ
อืมจริงๆก็ช่วยอยู่
เป็น mastermind อยู่คสช.
อ่า behind the scene คนเบื้องหลัง
อยู่หลังคสช. ตั้งนาน อีกคนนึงไม่ยอมเปิดหน้า
ค่ะ
อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ
อืม
อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเขาบอกเป็น mastermind ตัวจริงเสียงจริงอีกหนึ่งคนที่ไม่ยอมเปิดหน้า
ก็ยังอยู่ใช่ไหม แต่ไม่เปิดหน้า
อาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์อยากเปิดหน้าทุกวันก็ได้เปิดหน้าต่อไป